ครับวันนี้ เราจะมาสำรวจป่ากันนะครับ จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปดูกันครับ
ครับ
เอาอีกแล้วทิ้งกูอีกแล้วสัตว์เอ้ย เหนื่อยเลย เดินสู่บ้านดีๆแล้ว แล้ว เรายังไม่ถึงครึ่งทางนะ อีกยาวไกลมาก จุดมุ่งหมายก็เหมือนเดิมครับไม่รู้มันจะเป็นจุดตรงไหน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ วิวสวยมากเลย ดูนะครับสวยโอเคพาน จุดนี้เราถึงตรงไหนครับ
เอ่อตอนนี้เรายังไม่ถึงตรงไหนเลยนะครับ เราเพิ่งเดินขึ้นมา หลังแปรนะครับ
เราเพิ่งเดินขึ้น เพิ่งจะมาถึงจงเนินเขาเรียกเป็นตัวเนินไหม
หลังเพียงครับหลังเพียง
เออเขาเรียกว่าหลังเพืองนะครับหลังเพืองนะครับวันนี้ เราเราเจอ ที่เป็นอะไรนะ จุด ที่มันเป็นเอ่อพระพระเขามาธุดงค์ครับ คือบอกเราบอกไว้ก่อนนะคือเราไม่ได้มาลบหลู่คือเรามาสำรวจจริงๆนะสำรวจแล้วเราก็มาเจอเนี่ย
เป็นกุฏิ
เจอบ้านนะดูดูดู เจอบ้านนะ มันคือมันมันเป็นศาลาใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่เป็นเป็นกุฏิกุฏิพระที่มาธุดงค์มาดูดูจุดนี้เราลงไปดูกันดีกว่าไป
กุฏิศาลากุฏิ
ลงไปดูกัน ดูดูดูกุฏิดูกุฏิเราไปดูกุฏิดีกว่า กุฏิที่พระที่เขาที่พระธุดงค์มาอยู่เนี่ย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า พระยังอยู่หรือเปล่า ดูนะเรามาดู จุดนี้ สวยมาก มันเป็นแบบโบราณครับโบราณของโบราณที่เขา ที่เขามาอยู่อยู่ตรงเนี้ย คือเราจะไม่ได้ลบหลู่นะเราจะไม่ได้มาจับอะไรเลยเราจะไม่มายุ่ง แล้วก็แค่มาดูเฉยๆเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ไปดูจุดนู้นไปเดินนะ เนี่ยจุดนี้คือคือรูปปั้นพระนะ ที่พระนอน อยู่นะครับอ๋อนี่มันคือ คือศาลาใช่ไหม ที่มันล้มลงมา
กับแก่วะโตนี่
ศาลาที่มันมันล้มลงมาเนี่ย ไปดูกันดีกว่าไปดูกัน ไปดูใกล้ๆ จุดนี้ เราต้องก้มคารวะด้วยนะ เดินผ่านพระเนี่ยก้มด้วย ที่มันบ่งบอกว่าเราเคารพ เคารพที่ตรงนี้ ดูนะ ตรงนี้มันใช่มันแบบแบบแบบว่าศาลาที่ ที่พระเขาจะมาสวดมาอะไรเปล่านะใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ ที่พระเขามานั่งสมาธิแล้วก็มาสวดตรงนี้ครับ แล้วก็มันมันเป็นคล้ายเป็นศาลาที่ ที่เขามาตั้งสมาธิแต่ว่าตอนนี้มันพัง พายุน่าจะเข้า เลยประมาณนี้เออ พังลงดูนะ ดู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  ดูได้ท่านผู้ชมนี่มันมันเป็นมันเป็น ก้อนหินที่เขามาวางไว้เรียงไว้เรียงไว้
นี่คืออะไรครับ
เออ
ได้กินได้ปะ
เอ้ยอันนี้มันบ่แม่นหมกม่วงเคียเด้ แต่มันมีใจกลางแสดงว่าบ่แม่นหมกม่วงเคียเด้นี่ อิหยัง อะไรของมึง จับเลย
นี่คือ
ไม่หมักช็อกโกแลตเลย
หนึ่งแต่ว่าหมกม่วงเคียน่ะคิดว่าเป็นจังซี่ แต่ว่าโคตรคือแต่ว่ากินบ่แม่น
กินได้เปล่าครับ อันนี้กินได้เปล่าครับ
เขาเรียก
กัด
กินไม่ได้หรอกดูดูจากนี้กินไม่ได้ครับ
ยิบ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  มันแก่อาจจะบ่แม่น
ไม่ได้ไม่ได้
บ่แม่นถ่ายไปเบิ่งไหมครับ
ดูจากกินก็รู้แล้ว
นี่ครับเรากำลังจะ ปีนขึ้นไปนะครับ ดูดูศาลาครับเราเจอไหม
ไม่มีเหี้ยอะไร
คืออะไรวะ
เหมือนจะมีถ้ำนะครับทุกคน
มันคืออะไรเปล่ามันมีอะไรไหมอยู่นั่นนะ ระวังนะเว้ย
นี่มันเป็นแบบหมองเก็บอะไรจากอย่าง เป็นซอกหิน
ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระนะครับ
มึงกับแปลภาษากูตอบไป
นะครับ เนี่ยคือจุดเนี้ย จุดตัวเนี้ย คือเย็นมากคือคือใครมานั่งสมาธิหรือว่ามานั่งอะไรเนี่ยคือเย็นมากๆคือสงบอ่ะคือสงบมาเลย ตอนเนี้ยคือพานต้าเห็นทางเข้าอะไรไม่รู้เราไปดูกันดีกว่า เห็นทางเข้านะเราไปดูกัน เฮ้ยทางเข้าอะไรวะ
ตรงนี้ ที่คนเขาเคยมาเคยเข้าเคยไปอะไรอย่างนี้เขาก็จะ เอาก้อนหินมาเรียงกันเป็นแบบนี้ให้บ่งบอกถึงว่ามันเป็นประตูเข้าหรือว่าประตูออก นี่นะครับมันจะเป็น เหมือนเบาะแสที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนพูดไว้นะครับว่า สมัยก่อน เหมือนมันเป็นบังเกอร์รบกันนะครับที่คนแก่ผมไม่ได้อ้างอ้างอิงจากหนังสือเล่มใดนะครับอ้างอิงจากคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ นี่มันเป็นเหมือนบังเกอร์ที่ทหารเขาเรียงจัดเรียงขึ้นมาเพื่อ ซุ่มยิงอะไรสักอย่างนะครับมันไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับ มองไปรอบๆมันจะมีอยู่ หลายจุดมากข้างล่างก็จะมีนะครับอีกฝั่งของฝ้าภูเขาก็จะมีนะครับ
นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เราเจอนะครับ จุดตัวนั้นเราจะอยู่จุดนู้นแต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ย คือมันมันเป็น เป็น เป็นบังเกอร์ใช่ไหมบังเกอร์ที่เขาซ้อมรบกันอะ ตรงเนี้ยคือ ใหญ่มากเลยนะ ดู นะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใหญ่ใหญ่มาก คือใหญ่แล้วก็ดูดีครับดูดี คือ
นี่ครับเขาเรียก ลูกหม้อครับภาษาอีสานบักบักหมอนะครับมันจะกินได้กินข้างในนะครับนี่ต้นมันครับ พบได้ตามป่าทั่วไปนะครับ กินหลายพอดีนะครับมันเมา วิธีกินนะครับนี่ข้างในมันครับ เห็นไหมครับ
เฮ้ยกูไปกินน้ำโลก
แต่แบบ แต่กระสูแอปเปิลสูบักสมเฮาไปเลยครับ นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ บูจอบมาซิมเบิ่งนะครับ <laughs>
กูก็มองสักอย่างกูก็ปวดหัวแต่ว่า
กินหลายมันเมาไหมวะ
ไม่เดียว
คนไม่เคยกินมั้ง
นี่ดิ นี่เหรอ มันนี่นี่
เอออันนั้นก็แม่นกินเลย
นี่นะ อืม
มันกูตายกูตายได้ยังไงแล้ว <laughs> กินมึงไรได้กี่
อืม มันเหมือนแบบ รสชาติเหมือนแบบ มะขามอ่ะ
สมบัติ
เออประมาณนั้นอ่ะ
แล้วเรา
อืม
นี่ละเสบียงห่อนี่ละเสบียงห่อ
จริงไม่ใช่
บินว่ะ
หวานนะหวาน แต่กินมากไม่ดีป่ะมันเลี่ยนป่ะ
แบบนึงเลยจริงๆมันต้องประท่านแห่ง
อืม
มันถ่ายเหี้ยเลย
อันนี้มัน
ก็ไปกูกูกูวาลังคู่ ไอ้เซี่ยวงามดี
ตอนนี้เราถึงตรงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราถึง เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อันนี้คือหน้าผานะครับ สวยมากเลยดูดู เดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนู้นนะ
ลองจับมึงดูมันจับปะ
นี่ช็อตดิ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่สวยงามอีกจุดหนึ่งครับสวยงามมากดูดิดูวิวดูวิว สวยมาก และดูทีมงานเรานะครับดูทีมงานเรา เหนื่อยหอบกันทุกคน บอกเลย กูจะมาถึงได้นะ
ไปไป ไปไป
ดูดูดูสายไฟสายไฟ สายไฟทุกทุกอาทิตย์ครับมาทุกทุกทุกอาทิตย์ สายไฟครับ ดู
คุณต้าทำเลยครับ
กำลังกินส้มครับ <laughs>
เขาเรียกใบอะไรตา
ใบสมร่มครับนี่ใบสมร่มครับ
ไหนไหนเอา
ยองใส่เกลือใส่อันนี้กิน
เอาเอาไปที่สวยมาดู เนี่ย นี่ นี่ มันกินได้ใช่ไหม
กินได้ครับกินได้
กินได้มันกินได้นะครับกินได้กินกับเกียร์ใช่ไหมกินกับเกียร์ กินกับเกียร์เนี่ยขอใส่แล้ว
นี่ครับสาธิตสาธิต
นี่คือมันกินได้ ประมาณนี้
จะมาบังทำไมเนี่ย
เอาตัวเห็นยังไง พี่น้อง
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
อ๋อมันโนแมนครับ
ที่หลายๆเลยครับ เข้ม
<laughs>
ที่ตามมาคือสมนะครับ
ไหนลองชิมดูดิ
ซื้อมันคือ ใบสมลม
ส้มลมนะครับ
นี่คือส้มลม
ผู้ใดไม่เคยกินอาจจะว่าแปลก
สิ่งหนึ่งมันกินได้ดีกินได้ดีดิ
อีหลีกินตั้งแต่น้อยมัน
มีไหมไม่หรอ
เพิ่นเอาไปตำเส้นบักบักขาม
ว่ามึงจำผิดต้นดิ
ใส่บักเขือ
ที่ต้นมาเลย
หืม
<laughs> ผิดต้นไหมเนี่ย
จำดอกมันได้
รสชาติเป็นไงครับ คุณเกณฑ์คุณจ๊อบ
อืม
สม สมเนาะ
ได้ไหม
รสชาติมันเหมือนใบมะขามอ่ะ
นัวเลยตอนนั้น
บอกแล้วอยากจะติดใจ
แซ่บเลย
นี่เป็นย้อนกูว่าหิวหิวหิวเขา
คือมันเหมือนใบมะขามที่
หิวเขา
มันเหมือนใบมะขามที่เปรี้ยวนะ
เดี๋ยวเขานั่งกินเขานี่ได้
ใบใบมะขาม
เปรี้ยวมันเหมือนใบมะขามที่เปรี้ยวๆถ้าใครกินอะไรหยุดไม่อยู่เลยอืมต้องกินอีกอ่ะ อืม มันคืออร่อยอ่ะ อืมคือความเค็มของเกียร์ด้วย
เดี๋ยวตำรวจเกียร์กัน
อันนั้นทางยังวะ
อืมอร่อยนะอร่อย
บัตรเนี่ยวะ
อืม
ไปเดี๋ยว
ไปเนี่ยวะ
ไปโฆษณาข้างทาง
นี่แบน
ดอดโมงบ่วะ
นี่ดอกมันนะ เอาละครับวันนี้เราก็ได้มาถึง จุดมุ่งหมายที่เราต้องการแล้วนะครับเรา คือมันสวยงามมากแล้ว จุดที่เราไปเนี่ยมัน มันเฟกแบบเออแบบมันตื่นเต้น
โอ้ยเหี้ยเลย
หัวเยียงเนี่ย
มันตื่นเต้นมากเลยครับ
จบคลิปเลยจบคลิปเลย
อ่ะแล้วเรามาจบคลิปกันก่อนครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับบาย
ดูครับลูกเจออะไร
ตอนนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ
เราเรามาเจออะไร ดูดู
ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ
โอ้โหแปลกมากมาอยู่ในป่า
จับหยิบขึ้นมา
อยู่ขึ้นมาดูดิ
เอ้ย
ไปกล้าหยิบดิ
เอ้ยมึงอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันเข้าโตนะเว้ย
บ่มีเชื่อหรอก
ดูนะครับ
โอ้โห
ของไผมาเอาเด้อครับนี่ผู้ใดเรื่องไปนี่
เอาดอเอาใครมาเอาดอแถวๆนี้
เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศ
ผู้ใดเรื่องไปมาเอา